แนวทางหนุ่มแมวเป้างวด
งวดนี้ก็มีสองหาง3กับหวยลาวอีกหนึ่งหาง
ลัง โอ้ค่ะเดี๋ยวเขียนวันที่ก่อน <laughs> วันที่1 ธันวา <coughs> หนุ่มแมวเป้า เวลาเราไม่ได้ลงนี่เนาะโอ้ย
ก็ลอยออก
เข้า ค่ะ
3ยังมาเหมือนเดิมอยู่
3ก็ยังมาอีก <laughs> แต่ว่า8ก็มาบ่อยอยู่นะ
ครับ8เข้ามา
ค่ะ เด่นที่8ของปีใหม่นี่ยังมาอยู่เหมือนเดิม
ช่วงเดือนธันวานี้ผมก็มีทั้ง8ทั้ง3
ค่ะเดือนธันวานี่เด่นทั้ง8ทั้ง3เนาะ
ครับ
<coughs> ยังมายังใช้ได้อยู่3ก็ยังมาให้เห็นอีกเหมือนเดิม
ครับ
แน่นอนจริงๆซื้อติดไว้
ชุดแรกจะมี038
ชุดแรก038เดี๋ยวนะคะ มีวิ่งไหมคะหนุ่มแมว
ถ้าวิ่ง ก็น่าจะวิ่ง3เหมือนเดิมเพราะว่า3มา2หาง
ค่ะวิ่งบนล่างเนาะ
ครับ3มาทั้ง2ชุดนะ
ค่ะวิ่งบนล่างเด่นที่3เนาะ
ครับ
วิ่งบนล่าง ให้มาตัวเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ให้ตัวเดียวคือ3นะคะ3วิ่งบนล่าง3เอา3ยังจะมาอีกงวดนี้ เพราะว่าเหลือประมาณ2งวด
ครับเรือ2งวด
ค่ะเหลือ2งวดสำหรับเลขเด่นเลข ของประจำปีนะคะ ค่ะงวดนี้ยังเด่นที่3อยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วิ่ง3ตัวเดียวบนล่าง ค่ะเอาทีนี้ มีชุด3ตัวไหมคะหนุ่ม
มีครับชุดแรกก็038
038โอ้038คือชุดแรก
ชุด2ก็352
352ติด3ทั้งหมด
ครับ
ค่ะ352ก็สวย
แล้วก็หวยแล้วก็ติด3อีก593
หวยเราวันนี้วันอะไรคะหนุ่มแมวเป้า
วันเสาร์วัน ให้พร้อมวันหวยรัฐบาลไทยออกนะ
โอ้โห
วันจันทร์แล้วก็หวยลาวด้วย
ค่ะ ให้ลาวด้วยนะคะสำหรับวันที่1ค่ะฝากลาวด้วยนะคะ
ครับ ฝากลาวด้วย
ค่ะ ฝากลาว1ชุด ฝากเราให้ FC ไปพิจารณาดู
593ฝากลาว
593
ครับ
593ถ้าไม่ออกก็อย่าลืมนะคะอย่าทิ้งเนาะ
ครับ เหมือนชุดแรกที่คำนวณจากรัฐบาลไทยมาออกลาวก็ ไม่ได้ลงนะ ผมก็ได้133ก็ ออกไปแล้ว
ออกเบิ้ล
ออกบนรัฐบาลออกหวยลาว
ค่ะ
133
ออกเบิ้ล33เนาะ
ครับ มันออกไปแล้ว
ค่ะ ทีนี้ชุด2ตัวให้ตัดตัวไหนบ้างคะ
รัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะรัฐบาลไทย
ชอบส่วนตัวก็038
38
ครับให้ตัดตรงที่038ชอบส่วนตัว
ค่ะ อ้าวให้38แล้วก็ อะไรนะคะ
ใน352กับ038ชอบส่วนตัวคือ038
อ๋อชอบส่วนตัวคือ038เด่นที่038เนาะชอบส่วนตัว
ครับผม
แต่สำหรับคนที่ชอบชุดไหนก็เอาได้อันนี้คือ หนุ่มแมวเป้าชอบเองส่วนตัวนะคะชุด3 038ค่ะ ก็อาจเป็นตัวเน้นเลยก็ได้ เนาะ
ครับแต่เที่ยวต่างประเทศเมื่อวันจันทร์นี้ก็593
ไปเที่ยวลาวต่างประเทศก็คือ593เม็ดเดียว ให้ตัดเล่นเนาะ
ครับ ให้ตัดเล่นเอา
ค่ะตัดเล่นเอา ถ้าไม่ออกงวดนี้ก็ เอาไปเล่นงวดถัดไปเนาะ
ครับ
งวดต่อไปอย่าทิ้งชุดเดียวเน้นๆสำหรับลาวพัฒนาหนุ่มแมวเป้า ออกอยู่แล้วแต่ว่าจะออก วันไหนเนาะ
ครับมันต้องออกอยู่แล้ว
มันต้องออกอยู่แล้วนะคะ <coughs> ชุด2ตัวเพิ่งจะได้ตัวเดียวคือ38
ก็0338
03โอ้สวยอยู่เด้ ส่วนชุดที่2สูตรที่2นี่3552นี่เอาไหมคะตัดไหม
แล้วแต่ FC นะ
อ๋ออันนี้ชุดที่2นี่ก็แล้วแต่ FC จะตัดเล่น
ครับ
แต่หนุ่มแมวเป้าตัดเล่นให้แค่ ชุดเดียวนะคะชุดเด่น เป็นชุดเด่น อ่ะ เดี๋ยวจะน้อยจะโชว์ตัวเลขให้ FC ดูก่อน ถ้าใครอยากวิ่งอยากรูดนะอยากวิ่ง ไปที่3ตัวเดียวนะคะไปที่3ตัวเดียวบนล่างเลยนะคะ ต้องมาให้เห็นแน่นอนตามนี่ ไม่อยู่หลักสิบก็อยู่หลักร้อยไม่อยู่หลักร้อยก็อยู่หลักหน่วย ฮะ
ถ้าจะให้สองตัวอีกอันชุดหนึ่งก็กว่าจะเยอะนะ90 ถ้าชอบ9
90 เอา เป็นว่าเป็นตัวกันก็แล้วกันเนาะ
ครับเอาเป็นตัวกัน90
ค่ะ เดี๋ยวเซนน้อยเขียนให้กันที่90ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวจดให้ กัน90 <coughs> อย่าลืมนะของแม่หนุ่มแมวเป้าถ้าเข้าก็เข้าตรงๆค่ะ เลขน้อยตัวมาก ค่ะ90นะคะ จะสรุปตัวเลขให้ FC ฟังก่อนเนาะ
ครับ
สรุปหนุ่มแมวเป้างวดประจำวันที่16วันที่ 1วันที่ 1 ธันวาโอ้ยไปก่อนแล้ว
วันที่ 1 ธันวา
วันที่1ธันวา2568ค่ะหนุ่มแมวเป้าวิ่งบนล่างเลขเด่นนะเป็นเลขเด่น คือ3เม็ดเดียวนะคะใครอยาก ไป ใครชอบวิ่งชอบเหนื่อยเนาะ ไปที่3ตัวเดียวค่ะ ชุด3ตัวก็มี038แล้วก็ สูตรที่2ได้352ค่ะ แต่ส่วนตัวของหนุ่มแมวเป้านี่ ชอบหางเดียวคือ038นะ038ให้ตัดเล่นด้วยค่ะตัดเล่นคือ38แล้วก็03กัน90เม็ดเดียว แล้วก็ฝากลาวพัฒนาด้วย พร้อมกันกับวันรัฐบาลออกคือวันที่1ฝากที่593เม็ดเดียวให้ตัดเล่นให้จับวินเอาอยู่ในนี้ถ้าไม่ออกงวดนี้ก็ให้ตามไปเรื่อยๆนะตามไปเรื่อยๆรับรองว่าไม่เกิน3งวดออกแน่นอนนะคะ ถูกต้องไหมคะหนุ่มแมวเป้า
ครับครับถูกต้องครับ
ค่ะ ขอบคุณหนุ่มแมวเป้ามากๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทาง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะผู้ใดมักชอบคลิปนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์2แชร์นะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ธันวาคม2568ค่ะจากแนวทางหนุ่มแมวเป้าค่ะ สวัสดีค่ะ